ทำผมสี่ชั่วโมงนี่คือเพลงต้องก้องในหูกลับบ้านบ้างแล้วแหละ เจ็บคอหมดเลยร้องตาม วันนี้ผมจะพาไปห้องอัดเสียงนะครับผมซึ่งเป็นเพลงของ saranghair ที่รอมา หก เดือนด้วยกันนะครับ รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ไปห้องอัดครั้งแรกนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ ถึงแล้วนะครับสตูดิโอที่เราทำการอัดเสียงนะครับโคบิลสตูดิโอนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันข้างบนเลยครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง
사랑해 어째 넌 봤던 그 순간 Everyday 누구보다 행복할 것 같아 행운이야 I can't live without you alright.
บูดที่ขึ้นอีกแล้วก็ขอมีความสุขมากกว่านี้อีกนิดนึง
ได้เลยค่ะ เริ่มต้นวันดีๆ ด้วยความมั่นใจจากร้านทำผมสไตล์เกาหลีที่เข้าใจคนไทยมากที่สุด
เจ็บคอหมดเลย
ที่เข้าใจคนไทย
อันนี้ลงเสียงเองเหรอคะ
ร้องตาม คนเจ็บคออยู่ข้างในนู้นทำผมสี่ชั่วโมงนี่คือเพลงต้องก้องในหูกลับบ้านบ้างแล้วแหละ
ร้านทำผมสไตล์เกาหลี
ที่เข้าใจคนไทยมากที่สุด
เป็นไงบ้างคะ
แหบสะบัด แต่ว่าได้อยู่ค่ะทุกคนขุดขึ้นมาจากตะตุ่ม แหบเสน่ห์ค่ะ ร้านทำผมสไตล์เกาหลีที่เข้าใจคนไทยมากที่สุด
จริงๆ แล้ว feel แรกนะครับทำเพลงขึ้นมาที่ใช้ในร้านแหละพอได้คุยกันรายละเอียดลึกๆนะเรื่องของเพลงเนี่ยมันเกี่ยวข้องทุกส่วนเลยแล้วแม้กระทั่งของที่เราใช้พนักงานลูกค้าตัวเพลงเนี่ยจะสื่อออกมาหมดเลยอะไรเงี้ยครับผมซึ่งไม่เคยมีความรู้มาก่อนแล้วก็ค่อนข้าง challenge มากๆ ตอนนี้ค่อนข้างตื่นเต้นมากๆ ได้ฟังไปแล้วนิดนึงเนี่ยก็ชอบมากๆ ลูกค้าก็น่าจะชอบเช่นกันนะครับ
เออตอนนั้นก็รับโจทย์มาแล้วก็คิดว่าเอ้ยเพลงเนี้ยอาจจะอยากทำให้ feel เหมือนแบบเหมือนคล้ายๆมาโรงแรมแต่ก็มีความเป็นเกาหลีอะไรอย่างงี้เออแต่พอทำไปทำมาปุ๊บลูกค้าอาจจะชอบแต่พนักงานฟังแล้วง่วงเราก็เลยตีคอนเซ็ปต์ใหม่ว่าต้องเป็นเพลงที่มันมีความเป็นเคป๊อปในแบบที่คนไทยชอบและคุ้นเคยในแบบของ saranghair
คือ part ดนตรีเนี่ยพอมันเป็น playlist เพลงก็ต้องอบอุ่น เสร็จปุ๊บก็ต้องไม่ง่วง ความพอดีเนี่ยมันมันสำคัญมากครับ กับวิธีคิดแบบ playlist สำหรับผมนะ
ที่ว่าได้ไกด์มาแล้วก็มีคำว่า saranghair หลายอันมาก <laughs> ว่ามันเป็น challenge กับการที่เราจะทำให้ story ที่เราคิดของตัวละครในหัวเราเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมกันได้แบบ smooth
เพลงที่แต่งมาค่ะ มันจะเป็น mood ที่เหมือนเรามอบความรักให้คนคนหนึ่งให้เขาเชื่อใจเรา เราสร้างความมั่นใจให้เขา ให้เขารักตัวเองเหมือนที่เรารักเขา
ตอนได้ฟังที่พี่วินบอกว่าต้องร้องเป็นภาษาเกาหลีคือหนักใจมาก เพราะว่าแบบเป็นคนที่ไม่มีความรู้เรื่องด้านภาษาเกาหลีเลย แต่โชคดีที่มีพิมวาแล้วก็เฟียมาช่วยในการคุมร้องครับ
ลอง test ให้สักท่อนหนึ่งได้ไหมครับว่าแบบ
แรปเลยแรปแรป
ครับ
사랑해요 기분이 좋아서
อื
เราฟังเต็มๆกันเนาะ
เราอยากให้เพลงอ่ะมันเป็นตัวแทนที่แบบว่าเหมือนเข้าไปในร้านอ่ะคนก็ยัง get ความตั้งใจเราเนี่ยเหมือนกันมันความตั้งใจของเจ้าของแบรนด์คนหนึ่งที่ powerful มากๆ ที่ผมรู้สึกว่ามาแล้วแบบเออเป็น experience ที่ดี แล้วมีความเฉพาะมีความ exclusive คือมันมันตีได้หลายแบบเลยสุดท้ายแล้วมันคือความตั้งใจของตัวแบรนด์ครับ
ลูกค้าท่านไหนนะครับอยากมาสัมผัสประสบการณ์ร่วมกันนะครับมาได้เลยนะครับทั้ง ห้า สาขาของ saranghair นะครับแล้วพบกันนะครับ